สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบรมราชินีศรีสมัย ปวงข้าพระพุทธเจ้าชนชาวไทย ขอถวายชัยมงคลดลบันดาล ขอพระองค์ทรงพระเกษมสวัสดิ์ ภูลพิพัฒน์สิริพไทยผ่องไพศาล ยงพระยศเกริกก้องฟ้าสุธาทาน พระชนวานจลัดล่าทาสตรี น้ำพระทัยเย็นยิ่งมิ่งขวัญชาติ งามพิราชขวัญประชาสง่าศรี ถ้ากอบกิจด้วยจงรักและภักดี พระภูมิเคียงพระราชหฤทัย จิตอาสาพัฒนาพาประเทศ ทั่วขันเขตสุขสวัสดิ์นิรัติใส พระบารมีปกเกล้าซ้องเกริกก้องไกล รวมดวงใจน้อมศิระถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านางสาวปิยกุลบุญเพิ่ม นายกเนติบัณฑิตยสภา ในนามคณะผู้บริหารและพนักงานเนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์